สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเอ็มสุริพรกลับมาที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็น ครั้งที่2ครับวันนี้ผมเดินทางร่วมกับ พี่ชายคนหนึ่งนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนี้ก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องราวของการถ่ายภาพนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของการถ่ายภาพตอนนี้ ถือว่าขึ้นชื่อเป็นโอท็อปของอำเภอ wanon ก็ได้นะครับสำหรับกลุ่มวานรสไตล์ซึ่งวันนี้เรา มีกิจกรรมพิเศษหลายอย่างด้วยกันนะครับซึ่งกิจกรรมจะจัดด้วยกัน2วัน ก็คือจะเป็นวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับมีทั้ง Workshop นะครับการลงพื้นที่ถ่ายภาพจริงนะครับซึ่งวันนี้จะมี วิทยากรแมงปอนะครับสาวสวยคนนี้นะครับเป็นช่างภาพแล้วก็retouch นะครับ process ภาพนั่นเองนะครับซึ่งจะมาให้ความรู้กับผู้ที่ร่วมทริปในวันนี้ซึ่งจริงแล้ววันนี้เราร่วมเดินทางกันมาตั้งแต่ประมาณสัก 5 นาฬิกานะครับก็คือตี 5นั่นเองนะครับออกจาก อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับมาถึงอำเภอ wanon ก็ ถึงนี่ประมาณ2 โมงนะครับแล้วเราก็คือจริงๆแล้วมันก็จะถึงเร็วกว่านั้นนะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าแวะเก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางนะครับจากสกลนครมาอำเภอวานรนิวาสนะครับก็83 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับซึ่งเดินทางโดยมอเตอร์ไซค์นะครับก็วันนี้มาด้วยกัน2คันมี Honda MSX นะครับแล้วก็ Kawasaki KSR นะครับแล้วก็เดินทางพร้อมกับพี่เคโรอยู่ไหนครับ พี่มา ทักทายกันก่อนทักทาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เป็นไงพี่วันนี้ครับ
โอ้สนุกมากเลยครับมาเจอบรรยากาศช่วงเช้านี่เอา ยิ่งเดินสายหมอกแล้วโอ้โห หยุดไม่ได้ที่แบบว่าไม่ให้ถ่ายภาพนี้ต้องเก็บบรรยากาศภาพมาตลอดทางนี้ประทับใจมากนะครับผมเชื่อว่าทริปวันนี้สนุกแน่นอนครับผม
ครับถ้ายังไงตอนนี้ก็คือเดินทางมันยังไม่ได้กินอะไรเลยอะพี่
ยังไม่กินอะไรเดี๋ยวเราไปหากินอะไรกินก่อนไหม
ครับ โอเคถ้างั้นพร้อมแล้วคุณผู้ชมไปกันเลยนะครับ
โอเคครับ
วันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอ wanon อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ครั้งที่ผ่านมามาร่วมทริปที่ wanon ประทับใจมากนะครับ ก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มาคราวนี้ครับมาในส่วนของการอบรมการถ่ายภาพนะครับ ระหว่างสไตล์ life มาพบกับในสไตล์แบบ art fashion นะครับ ก็เลยสนใจแล้วก็คืออยากรู้นะครับว่าจริงๆการถ่ายภาพแต่ละอย่างเนี่ยมันยากมากขนาดไหนมีขั้นตอนแบบไหน นี่คืออยู่ที่ดาราฟิล์มนะครับ ที่วานรนิวาสพี่โจ ชาญวิทย์นะครับ กำลังพูดคุยแนะนำนะครับ ในส่วนของการถ่ายภาพ แต่ละภาพแนวทางแนะนำแนวคิดการถ่ายภาพให้กับผู้ที่เข้าร่วมการอบรมนะครับ ระหว่างรอเพื่อนๆสมาชิกที่กำลังเดินทางมานะครับ อากาศปลอดโปร่งดีนะครับ วันนี้ที่ wanon นะครับ ถึงแม้ว่าช่วงเช้าของการเดินทางจะมีฝนปรอยๆนะครับ ก็ โอเคดีครับวันนี้นะครับ ระหว่างที่ฟัง จากพี่โจแนะนำนะครับ แนวทางการถ่ายภาพนะครับ ถือว่าเป็นความรู้แปลกใหม่สิ่งใหม่ๆนะครับ นี่คือเป็นการแนะนำสตาฟครับหนุ่มดาราฟิล์มครับ แล้วก็พี่แฮกสราวุธนะครับ พี่เหน่ง และก็ผู้ที่ร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ ก็แนะนำกันสักหน่อยครับ จะได้รู้จักหน้าตาค่าตากันนะครับ มันคือมิตรภาพ และนี่คือวิทยากรของเราในวันนี้ สวยไหมฮะ พี่แมงปอนะครับ เห็นบอกว่าในหลายๆคนเนี่ยจะยกให้เธอเนี่ย เป็น เจ้าแม่การถ่ายภาพในสไตล์แบบ art fashion การถ่ายภาพมุมมองแนวคิดการ retouch นะครับ ไปฟังพี่เขาพูดครับว่ายังไงฮะ
อย่างเวลาปอทำภาพหรือว่าเวลาแนวคิดในการทำคือหลักๆของภาพอ่ะก่อนที่จะทำภาพคู่สี มันจะภาพมันจะมีโทนร้อนกับโทนเย็นคือแบ่งเป็นในลักษณะของอารมณ์ภาพนะคะจะมีโทนร้อนกับโทนเย็นอย่างเวลาปอทำภาพอย่างถ้าอย่างปออยากได้อารมณ์เหมือนกับ แนวแบบภาพออกลึกลับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกให้อารมณ์อันดามาติกนิดนึงก็ปอก็คือมันจะเป็นภาพในลักษณะเป็นโทนเย็นมันเขาเรียกว่า อย่างบางคนก็คือใช้เครื่องมือ dodge burn ไปตรงๆเลยแล้วก็ถ้าอยากสังเกตดูคือมิติผิวอะก็คือยังอยู่ สวัสดีค่ะ แมงปอนะคะ หรือว่าหลายๆ คนก็จะรู้จักในชื่อใน Facebook ว่าแมงปอโฟโตลิซ่านะคะ ก็ ปอก็คือเป็นช่างภาพที่ถ่ายภาพในลักษณะของ art fashion ค่ะ ก็คือปอถ่ายภาพมาปีนี้ก็คือปีที่ 4 แล้วอะค่ะ เริ่มแรกก็คือถ่ายแบบ ถ่ายเป็น portrait อะไรเงี้ยค่ะ เล่นๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่แบบชอบถ่ายภาพอย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบถ่ายแล้วมีความสุขเวลาได้ถ่ายภาพคนได้ถ่ายภาพนางแบบอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือถ่ายมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ มาสกลนครได้ยังไง คือต้องบอกว่า ปอติดตามในงานของกลุ่มวานรนิวาสมาค่ะ มานานละเห็นพี่เขาถ่ายเป็นในเรื่องราวของวิถีชีวิตของคนอีสานนะคะ ปอสนใจเพราะว่าปอถ่าย ในลักษณะของ art fashion ไม่เคยถ่ายมาในแนวนี้เลย คือเลยอยากลองดูค่ะ เพราะว่าคืออย่างที่บอกติดตามผลงานมานานแล้วอะค่ะ ก็พอดีพี่เหน่งสลาวุธหวานเสร็จนะคะ แล้วก็ทางของคุณโจ้อะค่ะ คือ ได้ชวนมาว่าลองมาถ่าย ในแนวนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตัดสินใจตกลงเลยอะค่ะ ก็ดีใจมากๆอะค่ะ อย่างวันนี้นะคะปอก็ จะเป็นในเรื่องของ มาแนะนำในเรื่องของแนวคิดในการทำภาพในแนวของ art fashion นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการ จัดนางแบบยังไง แล้วก็การดูแสงยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การสร้าง concept ในการทำภาพในเบื้องต้นนะคะ แล้วก็จะมีการ process ภาพนะคะ แล้วก็อีกวันต่อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นในการ process ภาพคือในลักษณะของสไตล์ของปอเองนะคะ คือจริงๆแล้วอะค่ะ อย่างคนที่ อย่างถ่ายรูปที่เป็นช่างภาพ คือเริ่มแรกล่ะ คือพื้นฐานมา ก็คือพื้นฐานอะทุกคนอะคือรักในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้ว คือรักในการที่ ในการถ่ายภาพ ไม่ว่าคือจะเป็นในแนวไหนอย่างเงี้ยค่ะ คือ เริ่มแรกเลยอะ เวลาคืออยากให้ทำด้วยใจ อยากให้ทำแล้วคือมีความสุขกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างปอถ่าย ในถึงแม้เป็นในลักษณะของงานแฟชั่น แต่คือปอมีความสุขกับการได้หา location สวยๆ ได้ control นางแบบ แล้วก็ มีความสุขเวลาได้เห็นภาพได้ออกมาเหมือนกับจินตนาการที่เราตั้งโจทย์ไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนถ่ายภาพด้วยความสุขค่ะ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมื้อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเกลือสินเธาบ้านกุดเรือคำนะครับอำเภอวานรนิวาสครับซึ่งเป็นหนึ่งในคอนเซปต์นะครับที่เราจะมาถ่ายภาพกันในวันนี้นะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับผู้รักการถ่ายภาพก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าถ่ายเป็นสไตล์อะไรนะพี่สไตล์อะไรนะครับ อะไรสไตล์อะไร
Art Fashion
ก็จะถ่ายเป็นสไตล์ art fashion นะครับที่โรงเกลือสินเธาบ้านกุดเรือคำนั่นเองนะครับว่าความสนุกความสนานหรือว่าบรรยากาศนั้นจะเป็นยังไงก็ติดตามรับชมกันแล้วกันถ้าพร้อมแล้วผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการถ่ายภาพของ wanon สไตล์
ให้ตรงนี้นะคะ
และตอนนี้ครับได้มีการวางแผนและก็แบ่งจำนวนผู้ที่จะเข้าถ่ายภาพนะครับแต่ละเซตแต่ละเซตนะครับเนื่องจากว่าเรามีสมาชิกจำนวนมากที่จะถ่ายภาพและบวกกับสถานที่ค่อนข้างที่จะแคบนะครับในโรงเกลือที่มีการทำเกลือ และก็อากาศกับอุณหภูมิการต้มเกลือค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ห่วงทั้งในเรื่องของอุปกรณ์ครับเพราะว่าความเค็มกับอุปกรณ์กับกล้องเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะฮะ เริ่มถ่ายครับนี่คือคุณเบลล่านี่ครับนางแบบของเรานะครับสวยเซ็กซี่ โพสท่าสวยด้วยนะครับและในอีกส่วนหนึ่งที่รอที่จะเข้าคิวถ่ายนางแบบนะครับเราก็หันมาถ่ายนายแบบกันก่อนครับนี่คือคนที่ต้มเกลือจริงๆนะครับแหมอย่างกับนายแบบอาชีพเลย นะครับเปลี่ยนออกมา outdoor กันบ้างออกมา จากโรงเกลือนะครับมาอยู่ข้างนอกเปลี่ยน location นะครับ แหมผมก็ อดที่ว่าจะอยากถ่ายนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายเสียดายจริงๆนี่ครับพักผ่อนกันนิดนึงครับเนื่องจากอากาศร้อนนะครับเตรียมเซตต่อมานะครับเพื่อที่จะให้ได้ภาพออกมาสวยงามและก็ประทับใจสำหรับผู้ที่ได้ร่วมกิจกรรมกับเรานะครับเอาขึ้นรถเลยแหละครับพี่โจครับโอ้เสียวนะเนี่ย <laughs> นี่แหละครับทุ่มเทจริงๆครับสำหรับสตาฟแล้วก็นางแบบของเรานะครับ คือจริงๆวันนี้อากาศร้อนแต่ทุกคนไม่หวั่นครับมุ่งมั่นอย่างเดียวเพื่อที่จะได้ภาพออกมาที่สวยงามและประทับใจมากที่สุดนะครับ เพราะว่าจริงๆเราถ่ายเซตนี้เสร็จเราก็จะเดินทางไปที่ อ่างเก็บน้ำห้วยโทงนะครับก็จะมีอีกเซต2เซตนะครับกับการถ่ายในวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันแรกของกิจกรรมในการอบรมถ่ายภาพครั้งนี้ครับถ้างั้นก็ออกเดินทางกันไปต่อที่อ่างเก็บน้ำห้วยโทงแล้วเจอกันที่อ่างเก็บน้ำห้วยโทงครับผม และตอนนี้ครับเราก็มาถึงที่ห้วยโทงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีอีกหนึ่งช็อตหนึ่ง location ครับที่ทางทีมงาน staff นะครับได้จัดไว้ให้ผู้ที่รักการถ่ายภาพได้ถ่ายภาพนางแบบกับชุดสีแดงและไวโอลินนะครับ background เป็นหญ้าสีเขียวนะครับ ไปดูกันนะครับว่าภาพจะออกมาได้สวยขนาดไหน เพราะว่าแต่ละคน มุ่งมั่นตั้งใจสนุกสนานกับการถ่ายภาพกับวานรสไตล์ที่วานรนิวาสสกลนครนะครับ และนี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยโทงนะครับซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของอำเภอวานรนิวาสนะครับ ใช้เพื่อเพาะปลูกการเกษตรต่างๆ และก็ทั้งบริโภคอุปโภคนะครับ และนี่ครับเป็นการถ่ายบนเรือนะครับ ให้นางแบบขึ้นนอนบนเรือแล้วก็ มีชาวประมงนะครับเป็นผู้พายเรือนี่พี่แฮกนะฮะทุ่มเทมากครับเป็นสตาฟคอยดูแลทั้งการจัดองค์ประกอบของภาพนะครับ แล้วก็ดูแลทั้ง นางแบบนายแบบ นะครับเลือกมุมแสงต่างๆ เพื่อที่จะให้ภาพออกมาสวย และเป็นที่ประทับใจของผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับ ที่มากดชัตเตอร์ด้วยกันแบบนี้นะครับ ขึ้นมาบนสะพาน แดดยังแรงอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะเริ่มที่จะเย็นๆแล้วนะครับ เย็นไม่เย็นไม่สู้คนที่อยู่ในน้ำนะ <laughs> เอานะครับนี่ครับแสงพระอาทิตย์ส่องกับน้ำ เหลืองอร่ามสวยงามนะครับ ทีนี้มาถ่ายกันแบบใกล้ชิดกันนิดนึงนะครับ ในสไตล์แบบ Portrait ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ดูแลกันไปครับทั้งด้านของ staff นะครับ และก็ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ เพื่อที่จะให้ดึง ในการถ่ายภาพดึงความเป็นศิลปะออกมาให้ได้มากที่สุด และมาถึงช็อตที่เป็นไฮไลท์ที่ทำให้หลายๆคนได้รู้จักกับ wanon สไตล์ นั่นคือการถ่ายภาพหว่านแหนะครับ เราก็หาชาวประมงนะครับ มา2คน คนหนึ่งเป็นคนหว่าน อีกคนหนึ่งเป็นคนพายเรือนะครับ มาดูครับตะวันพบค่ำ และนี่แหละครับที่เป็นช็อตที่ทำให้หลายๆคนได้รู้จักกับ wanon สไตล์นะครับ ที่นี่คือ wanon วิถีชีวิตในอ่างเก็บน้ำห้วยโทงจังหวัดสกลนครนะครับ และวันนี้นะครับการถ่ายภาพอาจจะจบลงแค่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าวันพรุ่งนี้เรายังมีต่ออีก1วันด้วยกัน เวลาหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ